เปิดวาร์ปแพร Bubble Girls น้องสะใภ้ป้ายแดงของเอมี่กลิ่นประทุม ก็ขึ้นแทนเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับแพรเอมรี่หรือที่แฟนๆยุค 90 จะจำได้ในชื่อแพร Bubble Girls อดีตเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังหลังจากสละโสดเข้าพิธีวิวาห์กับเจเจเจตกลิ่นประทุม น้องชายของนักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุม วันนี้ที่นี่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันว่าแพรเอมรี่สาวสวยคนนี้คือใครกันสำหรับแพรเอมิลี่เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2529 เป็นลูกครึ่งไทยและอังกฤษ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เข้าวงการบันเทิงครั้งแรกอายุ 9 ขวบ ด้วยการถ่ายโฆษณา ก่อนจะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปของวง Bubble Girls สังกัด Makerhead ในเครือ GMM Grammy หลังจากที่วงถูกยุบ แพรเอมิลี่ก็เบนเข็มไปด้านการแสดง แล้วก็มีผลงานละครเรื่องแรกคือทีเด็ด ครูพันใหม่จิตพิสัยเดือดปี 2546 แล้วก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงจนถึงปัจจุบัน ด้านความรักของแพรเอมรี่ได้พบกับเจเจครั้งแรกในงานแต่งงานของซีศิวัตรและเอมี่ ก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มศึกษาดูใจกันเรื่อยมา กระทั่งปีที่แล้ว 2023 ฝ่ายชายได้เซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงานที่หาดไร่เล จังหวัดกระบี่นั่นเอง